สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ชาติพามาดูแมงมันนะ แมงมันไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้จักกันไหม แมงมันเป็นมดชนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีลูกออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะกินได้นะครับ ราคากิโลหนึ่ง ก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับ แต่ว่าจะหายาก ถ้าออกมาทีหนึ่ง คนภาคเหนือภาคอีสานนี่ก็อาจจะ ดีใจกันนะครับแต่นี้ตัวนี้พี่ชาติเห็น มันกำลังบินมาก็เลย ทำให้มันตกลงมาข้างล่าง ตอนนี้มันสลัดปีกมานะครับ มันสลัดปีกไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันอาจจะ อย่างนี้นะครับสลัดปีกแล้วก็ อาจจะหารูอยู่นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามโมงครึ่ง เดี๋ยวจะดูว่าช่วงเวลานี้แหละจะเป็นเวลาที่แมงมันมันออก นะครับ หลังจากฝนตกสักหนักๆสักสองสามวันมันก็จะออกมานะครับ ออกมาเพื่อหา รูใหม่แหล่งใหม่อันนี้เขาเรียกว่าแมงมัน แมงมันตัวเมียนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวผู้อีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้เห็นอยู่สองตัวแล้วนะครับก็แต่อีกตัวหนึ่งนั้น มันโดนมดเขาเรียกว่ามดแดงนี่กัดไปมดเลย มดอะไรเอ่ย มดนี่กัดหัวมันนะครับ มันลงมาแล้วก็โดนมดรุมมันตอนนี้ หัวขาดไปฮะ แต่ตัวนี้ยังตัวนี้ยังยังอยู่ ก็เดี๋ยวคอยหาเพิ่มนะ เดี๋ยวมันเวลามันออกมามันก็จะเจอนกบ้างมดบ้าง ศัตรูมันเยอะนะครับ กิ้งกาบ้างนะครับก็จะมากินมันถ้าเราไม่ช่วยเหลือมัน มันก็โอกาสรอดมันมีน้อยนะครับแต่ถ้าเราช่วยเหลือมัน เราก็สามารถจะเพาะเพาะพันธุ์ขยายได้นะครับ ติดตามดูกันต่อไปนะครับ แมงมัน หลังจากหาแก้วพลาสติกได้พี่ชาติก็เอาดินใส่ในแก้วพลาสติกนะครับ ดินใส่แก้วพลาสติกแล้วก็เอาแมงมันตัวเมียใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ ไปลุ้นดูว่าเดี๋ยวจะมีแมงมันตัวผู้บินมาหรือเปล่า ส่วนมากมันก็จะออกวันเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกน้ำท่วมรูมันมันก็จะออกมา บินไปแล้วก็หารังใหม่ขยายพันธุ์เป็น ขยายพันธุ์ต่อไป สำหรับวิธีการดูแมงมันนั้นก็เวลาสักบ่ายสามโมงสี่โมงเราก็ อาจจะดูตาม ปลายไม้ยอดไม้หรือว่า มองไป ที่มันมีธรรมชาตินะครับ ก็จะเห็นมันบินขึ้นมาถ้ามันบินมาจากแถวไหนก็แสดงว่า เขาเรียกว่าโพรงมันหรือว่ารูมันอยู่แถวนั้นนะครับ ส่วนตาม ต้นไม้ตาม ธรรมชาติทั่วไปอันนี้เราต้องจำว่ามันเคยออกที่ไหนนะครับถ้าเราจำก็ทำเครื่องหมายไว้แต่ถ้าเรายังไม่เคยบ้านเรายังไม่เคยมีก็ คงจะต้อง มองหาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากก็จะมีนกบินมาฉบมันนะครับ หรือไม่งั้นมันก็อาจจะบิน มา ดมเกสรเกสรดอกไม้ดอกหญ้านะครับ ตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะ ดูไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆครับตอนนี้พี่ชาติเจอแล้วครับบินมานี่หนึ่งตัวครับลักษณะการบินของแมงมันนะครับตรงนี้นะครับบินไปโน่นแล้วครับ มันดูมาจากไหนแสดงว่ามีนี่นี่นี่ตรงนี้ครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ จับมาก่อนนะครับ เนี่ย บินอีกแล้ว แมงมันนี่มันจะไม่กัดนะครับถึงแม้กัดก็ไม่เจ็บนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เป็นลูกมด นี่เราก็เอาจะเอาไป ช่วยมันให้มันขยายพันธุ์ไม่งั้นเดี๋ยวออกไปมดเออเขาว่านกจะบินมา นกจะบินมาจิกมันตายพอดีนะครับถ้าลงข้างล่างก็จะโดนมดกัด อันนี้มันเป็นแมงที่ว่าไม่ค่อยมีอันตรายแต่ว่าส่วนมาก ไปก็คนกินนะฮะเดี๋ยวไปตอมไฟก็เจอกิ้งก่าเจอกบเขียดกินมันนะครับ เราก็ พยายามช่วยเหลือมันก็ อนุรักษ์มันไว้นะครับมันเป็น ของหายาก ขายกันกิโลละสองพันนะครับ ปล่อยไปแล้วครับข้างในครับสองตัว เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปนะมันก็เรื่องตัวนั้นตัวแรก ก็เริ่มเจาะรูไปแล้วนะครับเจาะลงไปในดินแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นตัวเมียทั้งสองนะครับยัง จะต้องหาตัวผู้ตัวผู้นี่มันจะเล็กกว่านะครับสีอาจจะซีดๆกว่า สีจะซีดกว่าแล้วก็ รสชาติไม่ค่อยสู้ตัวเมียไม่ได้นะครับเล็ก และก็ขม ภาษาเหนือเรียกแมงมันคา แมงมันคาหรือแมงมันตัวผู้ ส่วนอันนี้ก็แมงมันตัวเมียเนี่ยมันขุดลงไปแล้วนะครับ มุดลงดินแล้วนะครับ ครับตอนนี้มันก็เริ่มมุดลงดินไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ สองตัวแล้วนะเดี๋ยวจะไปดูต่ออันนี้เป็นแมงมันตัวเมียนะครับ แมงมันตัวเมียเราต้องหาตัวผู้ตัวผู้จะเล็กและก็ สีจะซีดกว่า รสชาติสู้ตัวเมียไม่ได้นะครับตัวเมียนี่คือราคากิโลละสองพันนะตัวผู้นี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาหาตัวผู้มาปล่อยนะครับอยู่ใน ดินแบบนี้นะครับแล้วก็หาปิดฝา อย่างนี้นะครับมีรูนะครับตรงนี้มีรู ที่ทำแบบนี้ก็คือเห็นในกลุ่มคนเพาะเลี้ยงแมงมัน เขาทำกันก็อยากจะลองดูบ้างนะครับ ถ้าเราไม่จับมันมาทำมาอนุรักษ์แบบนี้มันก็จะถูกมดถูกอึ่งอ่างถูกคนเอาไปกินหมดนะครับอันนี้เราสามารถที่เอามาเพาะที่บ้านเราได้นะครับ ถ้ามันเริ่มไปวางไข่ข้างล่างเราก็เอาไปวางเอาไปขุดหลุมแล้วก็เอาไปเทตรงนั้นได้ เพื่อนครับตอนนี้เจออีกตัวหนึ่งแล้วครับรู้สึกจะเจอบ่อยแล้วตัวที่สามแล้วบินกำลังบินเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นี่ครับนี่นี่นี่ครับ แสดงว่ามันจะมีรูอยู่แถวนี้แน่ๆเลย นี่ครับ จับได้แล้วครับนี่ จับได้แล้วตัวที่สามแล้วครับ นี่ฮะ นะครับ บินมาเป็นตัวที่สามแล้วแสดงว่า มันอาจจะต้องมีโพรงหรือรูมันอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ มันบินมา ถี่ๆแล้วไม่รู้มันอยู่ตรงไหนถ้าเจอรูเราก็นั่งเฝ้า ครับ อันนี้จะเอาไปใส่ ใน แก้วพลาสติก ที่ใส่ดินนะครับ ข้างในมีสองตัวแล้วนะครับ นี่เราจะเอาอีกตัวหนึ่งใส่เข้าไปนะครับ เป็นสามตัวพอดี มันกำลังมุดดินนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นมีตัวต่อไปหรือเปล่านะครับไปดูกัน เพื่อนครับเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับนี่ฮะนี่ฮะบินดูตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ฮะ ไปโน่นละ นี่ครับ แมงมันแสดงว่ามันมีรูอยู่แถวตอนนี้มันกัดนิ้วเราแต่ว่า ไม่เจ็บนะกัดไม่เจ็บนะครับแต่ถ้าแม่ หรือว่าแม่ที่เป็นลักษณะตัวมดนั้นเวลากัดละคันมากนะครับ ตอนนี้เราเจอสี่ตัวอยู่ที่นี่แสดงว่า มันต้องมี รูแมงมันหรือโพรงแมงมันอยู่ในบ้านนี้นี่แน่เลย สี่ตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ ราคาแพง ใส่เข้าไปเลย สี่ตัว เจออีกตัวแล้วครับบินมานี่ครับมาจากบ่อน้ำครับมาที่เดิมเลยครับใกล้ๆบริเวณเดิมบินไปโน่นแล้วครับ นี่ฮะ ใกล้ๆบ่อปลาตรงนี้นะครับ นี่ครับ เขาเรียกแมงมันนะครับแมงมันตัวเมียนะครับ มันบินออกมา ตัวที่สี่ที่ห้าเราเห็น ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งอ๋อเห็นตัวผู้แล้วครับโอ้โหโชคดีจังนะครับนี่ตัวผู้ครับ นี่ครับ นี่ตัวผู้นะครับดูดีๆนะครับ โอ้โหโชคดีได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับเดี๋ยวเราเอาไปใส่ใน แก้วพลาสติกเลยนะครับ นี่ครับ ดูก่อนนะ นี่ นี่ครับโชคดีจังได้มาทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วนะครับตอนนี้นะครับนี่ฮะ ตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวจะเปิดใส่รวมกันไปเลยนะครับ หนึ่งกล่อง นี่ฮะ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมันก็จะผสมพันธุ์กันนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ตัวผู้มันจะ ตัวผู้มันจะผสมพันธุ์กับตัวเมียแต่ว่าถ้าจะให้ดีนี่ต้องเอาตัวผู้หลายๆตัวนะครับ ตอนนี้ตัวเมียมันเยอะกว่า ตัวเมียมันจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ โอเคเดี๋ยว ได้แล้วครบแล้วตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาตัวผู้เพิ่มถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่จะไปลุ้นต่อว่ายังจะมีอีกหรือเปล่านะครับ เพื่อนคอยลุ้นคอยติดตามนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ แวะติดตามแล้วก็กด ติดตามให้พี่ชาตินะครับ พี่ชาติเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับมานี่ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับนี่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินไปแล้วบินไปแล้วบินไปแล้ว บินไปแล้วลงแล้วลงแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวที่หก ไม่รู้บินมาจากไหนนะฮะ มันอยู่แถวนี้แหละครับ เยอะแล้วถือว่าใช้ได้นะครับ ของแปลกของหายากก็เอามา ดูเพื่อความบันเทิงนันทนาการแล้วก็มีการ อนุรักษ์มันไว้นะครับขยายพันธุ์มัน ที่บ้านนี้จะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงจะไม่ฆ่าสัตว์ ที่มันเป็น ธรรมชาติ พวกจิ้งโก่งจิ้งกุ่ง จิ้งโกร่งอะไรเนี้ยก็มีเยอะแยะนะครับเดี๋ยววันหน้าคงจะได้ทำคลิปกัน ตอนนี้เราเห็นแมงมันบินมาห้าหกตัวแล้ว แสดงว่ามันต้องมี โพรงหรือรูมันอยู่แถวนี้แน่ๆเลยนะฮะ ก็คอยติดตามกันต่อไปครับ พี่ชาติมองเห็นนะฮะปลายยอดไม้มีแมลงแมงมันตัวผู้อ่ะบินตัวผู้บินบิน ตอม ปลายยอดไม้แต่มันยังไม่ลงมาเอาไม่ได้ อันนี้ตัวผู้อ่ะแมงมันคา วันนี้เป็นวันที่แมงมันออกนะครับ เดี๋ยวกลางคืนก็มันก็จะมาตอมไฟเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะคงจะมีเยอะอยู่ ตอนนี้แมงมันแต่ละตัวก็ ตั้งหน้าตั้งตามุดลงรูนะครับ ลงไป ครึ่งตัว แต่ สองตัวนั้นลงไปเกือบจะสุดละเหลืออีกสองตัวแล้วก็แมงมันตัวผู้นี่จะไม่มุดนะครับ อยู่ๆก็บินมาตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับโน่นเลยไหนละ แวบแวบ เห็นแวบแวบ โน่นไง นี่ไงครับ นี่ครับ นี่ครับมันกัดนะครับ มันกัดแต่ว่ามันไม่เจ็บมากนะครับกัดเราไม่ต้องกลัวมันนะครับ เดี๋ยวรวมกันไปเลย เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วครับบินมาตรงนี้ครับนี่ครับบินมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับ นี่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 ครับ เจออีกแล้วครับมาอีกแล้วครับนี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ ได้มาหลายตัวแล้วครับนี่ครับ อย่างนี้ก็ ปีหน้าแมงมันในบ้านเยอะแน่นอนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้พี่ชาติได้มาอีก ได้มาอีกสองตัวครับ นี่บินมาตัวนี้บินมาแต่ตัวนั้นบินไป ตัวนี้บินมาแต่ว่าตัวนั้นเห็นมันกำลังสลัดปีกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เจาะรูเองกำลังจะลงดิน ตัวนี้กำลังเจาะ กำลังเจาะรูลงดินเลย ลงเองเลย ในขณะที่ตัวนี้ บินมา บินอยู่แถวๆนี้หลายตัวได้มาหลายตัวสิบกว่าตัวแสดงว่า รูต้องอยู่แถวๆนี้เราต้องค่อยๆ สังเกตดูดีๆ คนโบราณบอกว่าเวลาเดินหาแมลง แมงมันนี่อย่าเดินแรงถ้าเดินแรงมันจะไม่ออก มันจะมุดลงไปนะ ครับได้มาอีกสามตัวนะครับเพื่อนครับนี่ ตัวนี้ยังมีปีกบินมาตัวนี้ สลัดปีกเรียบร้อยนะครับ สองตัวแล้วมันมีตัวหนึ่งกำลังมุดลงดิน ตัวที่มุดลงดินเราก็จะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับปล่อยให้มันอยู่ธรรมชาติก็ตามไว้ว่าใต้ต้นนี้ อะไรต้นเนี่ยปีหน้าเราก็ นี่ต้นนี้นะครับ ต้นอะไรไม่รู้ ปีหน้ามันก็อาจจะ มี โพรงแมงมันอยู่ใต้นี้นะ จะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะจริงอยู่มั้งไม่รู้มันผสมพันธุ์กันหรือยัง แล้วก็มี ที่ลงรูเมื่อกี้อีก ตัวหนึ่งก็ยัง ไม่ได้ไปแตะต้องมันนะครับให้มันขุดรูอยู่เองนะครับเดี๋ยวจะทำเครื่องหมายไว้นะครับตรงโน้นนะครับ ใต้ต้น ลำไย ตรงนี้นะครับ ใต้ลำไยต้นนี้นะ สองงาน มันขุดอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ลงไปยังยังไม่ลงอยู่ตรง นี้ครับ ครับก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้ไปนะครับถ้าไม่โดน กบคางคกอึ่งอ่างหรือนกมาจิกไปซะก่อนนะครับก็ จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ข้างในนี้ก็มีแมงมันเยอะพอสมควรแล้วนะครับสิบกว่าตัวครับ ตัวผู้อันนี้ตัวผู้นะสีเหลืองๆสีตัวเล็กถ้าเป็นตัวเมียก็จะสี แดง เข้มนะครับตัวใหญ่ ก็ได้เยอะมากแล้วนะครับ แต่ เราก็ น่าจะเพียงพอแล้ว ขาดก็คือแมงมันตัวผู้คืนนี้ก็หามาเพิ่ม ให้เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ส่วน ฝั่งนี้ก็มุดลงไปในดินเรียบร้อยนะครับ เหลือสามตัว สิบกว่าตัวนี้มุดไปในดินหมดแล้ว เหลือสามตัว แล้วก็ตัวผู้ ครับ กลางคืนพี่ชาติใช้ แสงไฟล่อดัก แมงมันนะครับ แล้วก็ ยังเจอไม่เยอะนะครับ ได้มานิดหน่อย เก็บได้ไม่กี่ตัว ประมาณสักสิบตัวได้นะครับ เอาใส่เข้าไปใน นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะ มาเช็คดูว่าได้กันกี่ตัวนะครับ ครับเรามาเปิด ดูตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ เห็นตัวตัวเมียนี่มุดลงไปในดินหมดแล้วนะครับ แต่ตัวผู้ เสียชีวิตครับ ตัวเมียอยู่ใน ในดินนะครับ ถ้าเรามองด้านข้างก็จะเห็น เห็นว่าเขาเจาะ ลงไปอยู่ข้างล่างครับ ต้องจับด้วย การเบาๆนะครับ ก็อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ มองด้านข้างก็จะเห็นบางตัว ที่เจาะรูลงนะ ข้างบนนี้ก็ยังมีอยู่บางส่วนนะครับ มีตัวหนึ่งนะครับ จะเห็นด้านข้างว่า แมงมันตัวเมียลงไปลงไปแล้วสิบกว่าตัวนะครับ อยู่ข้างใน อันนี้เราก็จะปล่อยตัวผู้ไว้อย่างนี้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ จะรอไว้อย่างนี้จนกว่าแมงมันจะออกไข่นะครับ เท่าที่ ศึกษามันก็คือมันก็จะ ไปวางไข่แล้วก็จะเริ่ม ออกลูกเป็น ตัวมดแรงงานนะครับมดทหารมดแรงงานมันก็คือก็คือมดประเภทหนึ่งนี่เองนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มสร้างอาณาจักรใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับพอเริ่มสร้างใหญ่เราก็ย้ายมันไปอยู่ในส่วนที่เราต้องการนะครับอาจจะเป็น ดินนะครับที่ดินแห้งๆไม่ชื้นไม่แฉะ นะครับใต้ ใกล้ๆต้นไม้ใหญ่หรือว่าที่สูงนิดหนึ่งแห้งๆนิดหนึ่งนะครับ ที่มีธาตุอาหารให้มันด้วยนะครับ ก็ปล่อยเป็นแบบธรรมชาตินะครับถ้าจะเลี้ยงแบบ ออยู่ในถังในรังนี้อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับอันนี้เราแค่เอามาให้มัน ออกไข่แล้วก็ มีรังมี มีลูก เยอะๆแล้วก็เอามาปล่อยในพื้นที่บ้านของเรานะครับ ก็หวังว่าคงจะช่วย ขยายแมลง พันธุ์ของแมงมันได้นะครับ ใครที่มีเวลาว่างก็อยากจะทดลองทำบ้างก็ลองศึกษาค้นคว้าดู พี่ชาติก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับถ้าได้ผลยังไงแล้วก็จะมาอัพคลิปให้กับท่าน เพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามนะครับจะได้รู้ว่าแมงวันชุดนี้เป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะทำอะไรต่อนะครับ